แมตช์ดังในอดีตวันนี้นะครับจะเป็นการปล้ำระหว่าง Rob Van Dam นะครับปะทะ Kane ครับในศึก SummerSlam ปี 2003 นะหลังจากที่ทั้งคู่ได้สูญเสียแชมป์ tag team ไปนะครับ Kane ก็ได้ทำการเปิดหน้ากากออกมาเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ จัด chokeslam ให้ Rob Van Dam ไป 1 ดอก ก็เลยนำมาสู่เรื่องราวที่จะต้องมาจบลงในศึกนี้ครับ มา เริ่มปล้ำเราเป็น Rob Van Dam นะครับโอ้โหโดนเข่าดัก คือของจริงเนี่ย Rob Van Dam เป็นฝ่ายแพ้นะครับแต่ว่า แน่นอนครับกติกาของแมตช์นี้ที่คิดถึงก็คือเอาผู้แพ้มาเป็นผู้ชนะให้ได้ มา Kane ยังเล่นงานต่อเนื่องครับเหวี่ยงอัด turnbuckle เราหลบได้ ศอกกระแทก แล้วก็วิ่งเข้าไปถีบ ลืมบอกนะครับการปล้ำนี้เป็นการปล้ำแบบไม่มีกฎกติกานะ no holds barred ครับ นี่ฟาด โอ้โหโดนกระแทกครับ กะจะเล่นอาศัยความพลิ้วสักหน่อย เก้าอี้มา Kane รออยู่เลย ยังไม่ทันได้ใช้เลยโดนจับยกขึ้น reverse ได้ครับ จับเสย ขึ้นเชือกครับ โอ้โหไม่ทันกดไม่ทันโดน Kane ทุ่ม เอา Kane กดเลย ยัง เตะเอาหลบได้โดนจับเท้าหน้าทิ่ม เอาหัวฟาดกับพื้นอีก แล้วก็ Kane ทิ้งขาโอ้ ไม่เหลือหัวแทบหลุด reverse ได้ศอก เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดครับแมตช์นี้ หลังจากเป็นคู่หูกันมา นานนะครับตั้งแต่ปี 2002 springboard ขวางลำตัว พอถอดหน้ากากทีความชั่วเข้าครอบงำลังกาหลังไม่โดนอีก โดนเวียงไปชนกรรมการ ไม่ได้ กระแทกขา มาขอ springboard อีกที springboard ขวางลำตัวอีกหนึ่งที เราต้องจัดอาวุธ มาไม้ฮอกกี้ตี อีกทีไม่ล้ม ไม่ล้มหรอโอ้โหฐานดีนะ ล้มเอา โดนจับ DDT เคนก็เร็วใช่ย่อยนะเนี่ย เอาหัวฟาดกับพื้นอีกโอ้โห เตะ ทุบหลัง หมุนหลบได้ครับ ขอจับยกขึ้น ยกทิ้งไปโอ้โห Rob Van Dam แล้วก็ลังกาหลังอีกหนึ่งที ถ้าเป็นของจริงถ้าเป็นชีวิตจริงจะยกเคนขึ้นไหมเนี่ย มาดาบเคนโดมา
Run! He's got a kendo stick!
ตี เน้นๆอีกที เอาโดนสวน โอ้โห อ่ะหลบได้โอ้โหหลอกนี้หลบไม่ทัน กระทืบไม่โดน ยังเล่นงานต่อเนื่องนะเคนเหวี่ยงขึ้นไป โอ้โหปวดปวดฟื้นตัวช้า โดนจับเหวี่ยงเข้าเชือกครับ หลบได้ จับอะไรเล่าต่อยจะยกไปไหนต่อย เดี๋ยวมัวแต่ย่องอะไร DDT แตกเลยครับ แล้วกดเลย แตกง่ายแตกได้นี่ dropkick ดักไว้ก่อน springboard moonsault
Down on the opponent.
มา กระทืบหลบได้เอาเข่ากระแทกไม่โดนอีก โดนจับยก เอาไปดีดกระเชือก โดนบีบคอต่ออีก
Get some control in there. I like this aggression, just pure brutality. Come on, easy.
เอาเรื่องเอาเรื่อง เหวี่ยงอีกรอบนึงอาจ turnbuckle นี่ศอก กระโดด monkey flip
Monkey flip. <laughs> I love it.
แล้วก็ Rolling Thunder ครับ signature ไปสักหนึ่งดอกกดเลย 1 2 ยัง
He gets the shoulder up.
เคนมันอึดนะ มา springboard frog splash แต่ยังไม่ใช่ท่าไม่ตายยังไม่ใช่ท่าไม่ตาย โต๊ะต้องมา อันนี้ต้องมีโต๊ะครับ เอา เฮ้ยเอาขึ้นเวทีไม่ได้ ทางนี้ อ่ะบันไดเหล็ก บันไดเหล็กเคลี้ยงใส่เลยเอาไม่โดน เคนมาไม่ได้ไม่ได้หนีกันครับ เอา clothesline ไม่โดนโอ้โหคนละทิศคนละทางเคนพุ่งมาหลบได้ เกือบเกือบ เอาจับไม่โดนอีก โอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่ะ reverse ได้ครับตัดขาอีกรอบนึง พลิกกันไปพลิกกันมานะ มาขอขึ้นเชือกหน่อย ยังไม่ท่าไม่ตายทิ้งขาก่อน เก็บท่าไม่ตายไปใช้ตอน late game
What he's got planned here, guys.
เอาจะหยิบเก้าอี้ไม่ได้ครับ อ่ะมาทางนี้ก็ springboard ถีบไม่โดนโดนทุบหลัง
Wait a minute, setting in.
เอาโดนจับ
Devastating submission coming.
บิด บิดเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Abdominal stretch.
ไม่ได้เดี๋ยวแพ้
Abdominal stretch.
มันมี submission ด้วยรอบนี้
Get out of it.
อ่ะจับเกี่ยวคอเฮ้ยเดี๋ยวโต๊ะยังไม่พัง นึกว่าจะพัง
We're undoubtedly nearing the end.
เอาโดนกระแทกหลัง
Holding on by a
เหวี่ยงเข้าเชือกถีบหลบได้
He's a loose.
พุ่งไปไม่เต็มท่า
They have no problem bending the rules there.
โอ้โหงาน นี้โคตร โคตรสนุกอ่ะเสียบ
Shoulder to the gut and a little flare to the offense.
ลังกาหลังเสียบ
Wow, again, shoulder to the midsection. Only showing off if it doesn't work.
ถีบซ้ำ
The Big Red Machine is now under heavy pressure. RVD is holding nothing back.
มา เก้าอี้มาตี
Expected that one.
ตีเต็มเต็ม
Direct headshot.
หลบได้เหรอ
An impactful display of offense we just witnessed there.
อ้าว ยังพลิกตัว ได้
Kane keeps
รอบนี้ไม่พลาด
just one right after the other.
มา ตีเอา
Can't be stopped.
หมุนกลับได้ dropkick อีกหนึ่งที
On the mark.
รู้บ้าง
An absolutely brutal
นี่ศิษย์อาจารย์วัดเส้าหลิน
from these men.
วิ่งเข้าไป clothesline มาขอ comeback หน่อย
RVD bringing down his
เอากดไม่ทันโอ้โหโดน clothesline สวน
right there.
โอ้โดนเข่ากระแทกอีก
Acquired and destroyed.
เรื่องความพลิ้วในเกมนี้ก็ยังยืนหนึ่งนะ Rob Van Dam
Oh, a neck breaker.
แต่ตอนนี้ก็โดนเล่นงานอยู่โอ้โห เอา เคนชูมือ
Kane trying to fire himself up.
วิ่งมา เอ้าดีดลูกหลังจะ chokeslam เหรอ มาถึงเวลาต้องใช้โต๊ะแล้วมั้งกระแทกก่อน
Opponent.
อย่าให้โต๊ะต้องสูญเปล่าวันนี้
Looks like he has something planned with his table, guys.
มาลุกขึ้นมาแล้วก็ลากคอเคนมา นอน นอนที่โต๊ะนะ
He's looking to cause some destruction with that table.
ฝั่งนี้จะถึงป่าวะ
I say bring it on.
น่าจะถึงแหละอ่ะ Frog Splash ครับ
From the heavens.
เรียบร้อย Five Star Frog Splash
It just went crashing through the table.
กบ5 ดาวเหินไป หา
If this were a tables match, Saxton, I'd say
ยังไม่สาแก่ใจ
my condolences.
ต้องเอาโต๊ะมาอี ก
He's looking for an implement of destruction
รอบหนึ่ง เอา
under the ring.
หยิบดิ โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
Clearly hoping something nefarious is beneath the ring.
โต๊ะตัวนี้ขอข้างล่างแล้วกันนะ เอาตรงนี้ตรงนี้
He's setting his table up, and guys, someone's about to have a really bad night.
เราจะต้อง เล่น ผาดโผนหน่อย
Okay, he's re-entering the ring.
มาเคนตามมาตามมา จังหวะนี้ springboard ถีบเต็มเต็ม
Elevation.
มาเราต้องเอาเคนไปที่โต๊ะกันครับ เอาพิงไว้ตรงนี้ ถ้า clothesline ไปมันจะร่วงปะวะ
Oh, Kane waylays him.
เอาโดนศอก กระแทก อาเคนจับมา sidewalk ไม่ได้ครับม้วนกลับได้
For him to make his move.
จะทำ sidewalk slam เหวี่ยงตกลงไป นี่ขอร็อบแวน
And Van Dam telling the crowd to watch him.
แดมหน่อย เรียกเสียงเชียร์
He's certainly lining him up, but he's wasting too much. Your body around, you eventually meet the pavement.
จับ ยกขึ้นได้ครับ บูลด็อก มาลากไปที่โต๊ะ โต๊ะกลางรออยู่แล้ว เฮ้ยมันมีเสา เอาไปโขกกับเสาก่อน
Van Dam has just taken command. The Big Red Monster showing weakness here.
ลากไปอีกโอ้โหโดนศอกครับลากอีกรอบไม่สำเร็จ
Fends off the attack with an elbow.
เคนมันสวนได้
Managing to get some control back now.
จับ เฮ้ยไปไหนเล่า
Kane's survival instincts are taking over.
ไม่ เอา ศอกกระแทกคืน
Denied with an elbow.
แกนั่นแหละต้องไป เอาโดนศอกอีก โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงๆมาจับอีกไหม โอ้เหวี่ยงทิ้งไปโน่นครับ มันไม่ยอมจับแล้วเพราะมันรู้ว่าเราจะสวนได้แน่ ลากคอขึ้นมาต่อย
Punch.
เน้นๆเหวี่ยงไปนู่นไหม
And Kane still showing some fire in this matchup.
Reverse ได้ครับ
Dangerously close.
กระแทกอะไรเล่า นู่น ไปทางนู้น เหวี่ยงไปนู่น ลากคอขึ้นมา
It's absolute pandemonium in here.
ไปซะ ดีๆอย่า ขัดขืน
And it's all because of the willpower these superstars are showing.
นี่ โต๊ะ เอ้าหลบได้อีก เฮ้ย มันเก่งซะเหลือเกินเราก็ reverse ได้ครับมา
Way in time.
อีกรอบหนึ่งเหวี่ยงไป ไม่ลากละ นอนนอนนอน
I don't know how much he has left in the tank, but he's got enough for this.
ได้เวลา springboard ทิ้งขา
Absolutely throwing all the caution to the wind.
โต๊ะพัง
Spitting in the face of danger.
ท่วงท่าลีลานี่คือใช่เลยครับร็อบแวนแด ม
And this match will head back to the
มาจังหวะนี้ ขอร็อบ
Talk about crowd in unison.
แวน แดมอีกหนึ่งที
Has them on the edge of their seats.
วิ่งเข้าไปเหินเวหานี่
Incredible. A roll of the dice and it pays off in full.
รู้จักจอมกำลังภายในไหม เอาเหวี่ยงขึ้นไป กระทืบมา ขอ Rolling Thunder อีกหนึ่งที แล้ว ก็เตรียมตัวปิดบัญชี
This is what makes Rob Van Dam so special. Game-changing offensive maneuver.
ขึ้นเชือกแล้วก็ Five Star Frog Splash โอ้ยจุกจุก
Frog splash. Van Dam is just about to finish this.
เฮ้ยยัง มีท่าไม่ตายอีกหนึ่ง มีท่าไม่ตายข้างล่างด้วยเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอใช้ หน่อย
RVD has his target acquired.
ไม่รู้ว่าคืออะไร มาจัดการ เสียบเข้าล็อกจับยกขึ้น โอ้เป็น piledriver ครับ
My goodness.
ร็อบแวนแดมมีท่านี้ด้วย วะ
He's going to recover from that.
นี่ชูมือก่อน ยัง
I guess he's thinking something else here.
เรายัง มี Frog Splash อีกหนึ่ง นี่
He's clearly not thinking about winning.
มาเตรียมตัว Five Star Frog Splash ครั้งที่3กดเลย
Splash.
1
RVD ending this fight right.
2 3โอ้โห
That's it. The
ชนะจนได้ครับ
sweat put into this match, well worth it.
Now let's
แมตช์นี้ที่คิดถึงนะครับ Rob Van Dam ก็พลิกกลับมาชนะเคนนะฮะ
Dam picks up the win. The Devil's favorite demon may have been on the losing end.
Rob Van Dam นี่โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ